Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control.
ขั้นแรก กางขาออกประมาณ1ช่วงไหล่ นำมือขวามาวางไว้บริเวณเอว แล้วเอื้อมมือซ้ายไปแตะบริเวณเหนือหัวเข่า จากนั้นเลื่อนมือขวาขึ้นไปบริเวณแนวลำตัว ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วสลับด้านทำ
มีคนมากมายพูดแต่เรื่องความรัก บางคนก็ช้ำบางสุขนักบางก็ทุกข์มากมาย ฉันก็เป็นอีกคนที่ไม่ค่อยอินกับความหมายรักคืออะไร ไม่เคยเข้าใจสักที
Love sick Back again สุภาษิตจีนท่านกล่าวไว้ว่าที่ใดมีรักต้องมีทุกข์รักแท้นะหายากกว่างมเข็มในมหาสมุทรสุดสุดแต่ขุดให้ลึกถึงแกนโลกเอียงไม่เท่าครึ่งหนึ่งของใจคนเศร้ามาดูสวรรค์เรียงแต่ว่าเฮ้ยทำไมตอนเจอเธอใจมันเริ่มจะเกเรผิดถูกไม่รู้ก็ให้เป็นเธอก็โอเคจะทำ
Yeah.
จากที่ทำงานเหนื่อยล้ามาทั้งวันนะคะ เราก็มีท่ายืดเหยียดแบบง่ายๆ ขั้นแรก นั่งตัวตรงหลังพิงเก้าอี้ นำลูกวอลเลย์บอลที่เตรียมไว้ยื่นมาข้างหน้า จากนั้นก็ยืดมือขึ้นไปด้านบนให้สุดแขน ค้างไว้สักครู่ แล้วก้มตัวลงมา ให้ลูกบอลแตะพื้น ค้างไว้สักครู่แล้วเงยหน้าขึ้นมา จากนั้นก็เหยียดมือไปทางด้านขวา และเหยียดมือไปทางด้านซ้าย ทำซ้ำเช่นนี้ 10 รอบ ก็จะได้ท่ายืดเหยียดบริเวณหัวไหล่อย่างง่ายๆแล้วค่ะ
ลมเย็นเย็นพัดมาแล้วฉันเพิ่งรู้สึกฟ้าลึกลึกมองข ไปดูช่างสดใสแต่มือเย็นเย็นฉันตอนนี้นั้นไม่มีใครไม่มีใคร